ภารกิจสังเกตการชายแดนไทยกัมพูชา การละเมิดที่ไม่สามารถมองข้าม การตรวจสอบพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดนี้ การตรวจสอบพื้นที่บริเวณช่องอานม้า อนุสาวรีย์ตาโอม จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับการดำเนินการโดยคณะผู้สังเกตการชั่วคราว ซึ่งนำโดยผู้บัญชาการกองกำลังทหารประจำจังหวัดพระวิหาร เมื่อผู้บัญชาการและคณะเดินทางไปตรวจสอบพื้นที่นั้น พวกเขาใช้เวลาในการสำรวจและประเมินสถานการณ์เพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น ก่อนจะเดินทางกลับ ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาที่สั้นมาก ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ความล่าช้าในการแจ้งให้ฝ่ายไทยทราบเพียงแค่1 ชั่วโมง ก่อนการเดินทางกลับเป็นสิ่งที่สร้างความกังวลอย่างมาก เนื่องจากเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือเหตุการณ์ที่อาจกระทบต่อความปลอดภัย และความสงบในพื้นที่ การตัดสินใจที่รวดเร็ว และแม่นยำเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในทุกกรณี โดยเฉพาะเมื่อทั้งสองประเทศอยู่ในสถานะของการเจรจา เพื่อรักษาความสงบในเขตชายแดนที่มีความขัดแย้งยาวนาน การตรวจสอบในครั้งนี้ถือเป็นการดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างสองประเทศที่มีการลงนามร่วมกัน ซึ่งกำหนดให้มีการสังเกตการณ์ การดำเนินการในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง และการจัดการกับการละเมิดข้อตกลงในพื้นที่ชายแดน แต่ทว่าความล่าช้าในการแจ้งข้อมูลกลับมายังฝ่ายไทยนั้น อาจส่งผลต่อการตัดสินใจที่ไม่ทันการในบางสถานการณ์ การพบการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง กัมพูชานำกำลังทหารเข้ามาในพื้นที่ ระหว่างการตรวจสอบพื้นที่ในครั้งนี้ คณะผู้สังเกตการพบว่าฝ่ายกัมพูชาได้นำกำลังทหารเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งถือว่าเป็นจุดอ่อนไหว โดยทหารจำนวนมากกว่า 50 นาย ได้ถูกนำเข้าสู่พื้นที่ที่ถูกกำหนดให้เป็นเขตห้ามการกระทำการทางทหาร พร้อมทั้งอาวุธปืนพกและปืนเล็กยาว ซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อ 4 ของข้อตกลงหยุดยิงที่มีการลงนามไว้ ซึ่งข้อกำหนดระบุไว้อย่างชัดเจนว่า การกระทำทางทหารในพื้นที่ห้ามยั่วยุหรือส่งผลให้เกิดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศ การที่ฝ่ายกัมพูชาได้นำกำลังทหารพร้อมอาวุธเข้ามายังพื้นที่ ซึ่งถือเป็นเขตอ่อนไหวแบบนี้ เป็นการละเมิดที่ชัดเจนและยากที่จะมองข้ามได้ การพกพาอาวุธเข้ามายังพื้นที่ที่ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยนั้น ไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดข้อบังคับที่มีความสำคัญสูงสุด ในกระบวนการหยุดยิง แต่ยังส่งผลให้ทั้งสองฝ่ายต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะ หรือสถานการณ์ที่อาจลุกลามกลายเป็นความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ ซึ่งสิ่งนี้สามารถสร้างความไม่ไว้วางใจ และทำให้กระบวนการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนกลายเป็นเรื่องยาก ความละเมิดต่อบทบาทของผู้สังเกตการณ์ IOT ผู้ที่ไม่ได้มีตำแหน่งอย่างเป็นทางการในการสังเกตการณ์ หลังจากที่ฝ่ายไทยได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงในพื้นที่ ก็มีกระบวนการที่ต้องทำการตรวจสอบการละเมิดข้อตกลงที่เกิดขึ้นจากฝ่ายต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดการละเมิดข้อบังคับในกระบวนการสังเกตการณ์อีกครั้ง โดยในครั้งนี้พลจัตวาดาโตปาลวัตอิสรีบินสุขอ ซึ่งดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองฝึกอบรมกองทัพบกมาเลเซีย ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะผู้สังเกตการณ์ IOT ทั้งที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยทูตทหารอาเซียนประจำกรุงพนมเปญ ซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อ 12 ของข้อตกลงหยุดยิง ที่ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า การปฏิบัติหน้าที่ของผู้สังเกตการณ์ต้องดำเนินการโดยผู้ช่วยทูตทหารจากประเทศสมาชิกอาเซียน ที่ประจำการในไทยและกัมพูชาเท่านั้น การมีบุคคลที่ไม่มีตำแหน่งอย่างเป็นทางการเข้ามามีบทบาท ในกระบวนการสังเกตการณ์นี้ ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของกระบวนการสังเกตการณ์แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงการขาดความจริงใจของฝ่ายกัมพูชา ในการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง ซึ่งการกระทำนี้ส่งผลให้กระบวนการสันติภาพระหว่างสองประเทศ ได้รับความเสียหาย และทำให้ความเชื่อมั่นระหว่างฝ่ายต่างๆ ลดลง การขาดความจริงใจของกองทัพกัมพูชา การละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และผลกระทบที่เกิดขึ้น การกระทำทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากฝ่ายกัมพูชา ตั้งแต่การนำกำลังทหารเข้ามาพร้อมอาวุธ จนถึงการแต่งตั้งผู้สังเกตการณ์ที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลงหยุดยิง ถือเป็นหลักฐานชัดเจนที่สะท้อนถึงการขาดความจริงใจของฝ่ายกัมพูชา ในการปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆ ในข้อตกลงหยุดยิงที่ได้ร่วมลงนามไว้ ทั้งในกรอบการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป และคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค การกระทำเหล่านี้ทำให้ฝ่ายไทย และประชาคมอาเซียนต้องทบทวน ถึงการทำงานร่วมกันในอนาคต และเป็นอุปสรรคสำคัญที่ขัดขวางการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา การทำลายข้อตกลงหยุดยิงในลักษณะนี้ สามารถส่งผลกระทบที่ลุกลามไปถึงการเจรจาทางการทูตในอนาคตทำให้การกลับมาสร้างความไว้วางใจระหว่างสองฝ่ายกลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้น บทบาทของอาเซียนในการสังเกตการณ์และการสร้างสันติภาพ ในกระบวนการสังเกตการณ์และการสร้างสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชา อาเซียนถือเป็นตัวกลางที่สำคัญในการทำหน้าที่สังเกตการณ์จัดการสถานการณ์ และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสองฝ่าย ความสำคัญของอาเซียนในกระบวนการนี้มีหลายมิติทั้งในด้านการสร้างความเชื่อมั่น การตรวจสอบการปฏิบัติตามข้อตกลง และการสนับสนุนความโปร่งใสในการเจรจา อาเซียนมีบทบาทในการเสริมสร้างบรรยากาศของสันติภาพในภูมิภาค ลดความตึงเครียดระหว่างประเทศสมาชิก และรับรองว่าไม่มีการกระทำที่เป็นการยั่วยุหรือเพิ่มความขัดแย้งในพื้นที่ หนึ่งในบทบาทหลักของอาเซียนคือการทำหน้าที่เป็นผู้สังเกตการณ์กลาง Neutral Observer ในกระบวนการนี้ โดยอาเซียนจะส่งผู้แทนหรือทีมงานเพื่อทำการตรวจสอบ และสังเกตการณ์การปฏิบัติตามข้อตกลงทางการทูตและทหารที่ทั้งสองประเทศได้ตกลงกัน บทบาทนี้ทำให้การดำเนินการของทั้งสองฝ่ายสามารถตรวจสอบได้และช่วยป้องกันการละเมิดข้อตกลงที่อาจนำไปสู่การระเบิดความขัดแย้ง การมีผู้สังเกตการณ์จากอาเซียนทำให้ทั้งสองฝ่ายมั่นใจได้ว่ากระบวนการนี้จะดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องและยุติธรรม ในบริบทของการสร้างสันติภาพ ความเป็นกลางของอาเซียนเป็นองค์ประกอบสำคัญ อาเซียนไม่มีความสัมพันธ์ทางทหารหรือผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งทำให้สามารถแสดงความเป็นกลางในกระบวนการสังเกตการณ์ได้อย่างเต็มที่ อาเซียนไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ให้ความสำคัญกับการหาทางออกที่เป็นกลางและยุติธรรม การรักษาความเป็นกลางนี้ทำให้ทุกฝ่ายสามารถมีความมั่นใจว่าอาเซียนทำหน้าที่โดยปราศจากอคติ และสนับสนุนความพยายามในการสร้างสันติภาพในภูมิภาค อย่างไรก็ตาม หากมีการละเมิดข้อตกลงหรือเบี่ยงเบน จากกฎเกณฑ์ที่ตกลงกันไว้ อาเซียนจะต้องมีบทบาทในการแก้ไขสถานการณ์อย่างทันท่วงที โดยจะมีการรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไปยังองค์กรและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องภายในอาเซียน เพื่อดำเนินการป้องกันไม่ให้การละเมิดเกิดขึ้นซ้ำ หากมีการกระทำที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลง เช่นการนำกำลังทหารหรืออาวุธเข้ามาในพื้นที่ที่ถูกตกลงกันว่าจะเป็นพื้นที่ปลอดภัย อาเซียนต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบ และเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดกระทำการดังกล่าว กระบวนการตรวจสอบที่อาเซียนดำเนินการต้องมีความโปร่งใส และมีมาตรฐานที่เข้มงวด เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายมีความมั่นใจว่าไม่มีการปกปิดข้อมูลหรือการกระทำที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนด นอกจากนี้ อาเซียนยังต้องทำหน้าที่ในการประสานงานระหว่างทั้งสองฝ่าย ในการเจรจาและหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย โดยเฉพาะในกรณีที่เกิดความขัดแย้งหรือการละเมิดข้อตกลง การประสานงานนี้จะช่วยให้การสื่อสารระหว่างฝ่ายต่างๆ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถหาทางออกได้อย่างรวดเร็ว ในทางปฏิบัติ การที่ไทยเป็นประเทศสมาชิกของอาเซียนนั้น ช่วยเสริมบทบาทของไทยในกระบวนการนี้ ไทยในฐานะประเทศเพื่อนบ้านของกัมพูชาและสมาชิกอาเซียน มีความสนใจและความรับผิดชอบที่จะช่วยในการสังเกตการณ์และสร้างความเชื่อมั่นระหว่างสองประเทศ การที่ไทยได้เข้าร่วมในกระบวนการสังเกตการณ์นี้ทำให้มีการเชื่อมโยงระหว่างสองประเทศในด้านต่างๆ ทั้งด้านการทูตและด้านการทหาร นอกจากนี้การมีบทบาทที่เป็นกลางของไทย ในฐานะสมาชิกอาเซียนก็ช่วยให้ทั้งสองฝ่ายมั่นใจในการเจรจาและกระบวนการสังเกตการณ์ จะดำเนินไปอย่างราบรื่นและยุติธรรม การละเมิดข้อตกลงหยุดยิงหรือการกระทำที่ขัดแย้งกับหลักการของการสร้างสันติภาพจะทำให้กระบวนการสังเกตการสูญเสียความน่าเชื่อถือและผลักดันให้กระบวนการสันติภาพในชายแดนไทยกัมพูชาเป็นเรื่องยากขึ้น หากมีการกระทำที่ผิดข้อตกลงเช่นการนำกำลังทหารหรืออาวุธเข้ามาในพื้นที่ที่ตกลงกันว่าจะปลอดภัยจะส่งผลให้กระบวนการเจรจาต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ยากจะข้ามผ่านการรักษาความสมดุลและความยุติธรรม จึงเป็นสิ่งสำคัญที่อาเซียนต้องยึดมั่นในการดำเนินการสังเกตการในกรณีนี้ สุดท้ายการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากทั้งสองฝ่ายไม่เคารพข้อตกลงที่ได้ลงนามไว้ หากมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงหรือมีการกระทำที่ทำลายความสมดุลของสถานการณ์ จะส่งผลกระทบต่อความพยายามในการสร้างสันติภาพในภูมิภาคและทำให้การอยู่ร่วมกันในอนาคตเป็นไปได้ยากขึ้น การเคารพและปฏิบัติตามข้อกำหนดที่มีความโปร่งใสและจริงใจจากทั้งสองฝ่าย พร้อมกับการสนับสนุนของอาเซียน จะเป็นปัจจัยที่ทำให้กระบวนการสันติภาพนี้มีความสำเร็จในระยะยาว ข่าวล่าสุดเปิดด่านไทยกัมพูชากระแสสังคมตีกลับทำไมสังคมไทยยังไม่เห็นด้วยกับการเปิดด่านเขมร ช่วงเวลานี้ประเด็นการเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา กลายเป็นกระแสสังคมที่คนพูดถึงมาก ทั้งในสื่อกระแสหลักและโซเชียลมีเดียโดยจุดเริ่มต้นมาจากนักการเมืองบางกลุ่มที่ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งเจรจาเพื่อเปิดด่านด้วยเหตุผลด้านเศรษฐกิจและปากท้องประชาชน แต่กระแสตอบรับจากสังคมไทยส่วนใหญ่ ยังไม่เห็นด้วยและสะท้อนความกังวลชัดเจนในหลายมิติไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงชายแดนปัญหาเขตแดนที่ยังไม่ชัดเจนการเคลื่อนย้ายกำลังทหารที่ยังอ่อนไหว ไปจนถึงความเสี่ยงเรื่องแรงงานข้ามชาติที่อาจไหลทะลักเข้ามาโดยยังไม่มีระบบรองรับที่รัดกุม หัวใจของความไม่สบายใจอยู่ที่คำถามว่าประเทศพร้อมจริงหรือยังทั้งในเชิงความปลอดภัยพื้นที่พิพาทการถอนกำลังการกวาดล้างวัตถุระเบิดคงค้างมาตรการคัดกรองแรงงานและขีดความสามารถของหน่วยงานด่านหน้า หากคำตอบยังไม่ชัดคนจำนวนมากจึงมองว่าควรชะลอมากกว่าเร่ง มุมมองฝ่ายทหารโครงสร้างอำนาจกระบวนการตัดสินใจเหตุผลที่เน้นความปลอดภัย แม่ทัพภาคที่2กับเส้นชายแดนไทยกัมพูชาพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพบกฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ หรือกองทัพภาคที่2ครอบคลุมแนวเทือกเขาพนมดงรักและแนวชายแดนหลายจังหวัดจุดยืนที่ยืนยันว่ายังไม่พร้อมเปิดด่าน สะท้อนหลักคิดสำคัญ3ประการ สภาวะแวดล้อมความมั่นคงยังมีตัวแปรเสี่ยง เช่นกำลังทหารของอีกฝ่ายในบางจุด พื้นที่พิพาทที่ยังต้องประเมิน และข่าวเหตุวัตถุระเบิดกับทุ่นระเบิด ความชัดเจนของเส้นเขตแดนเชิงปฏิบัติ แม้มีข้อตกลงระดับรัฐ แต่การกำกับพื้นที่หน้างานต้องเห็นพ้องตรงกันในรายละเอียด เช่นเส้นลาดตระเวน จุดตรวจร่วม การสื่อสารระหว่างหน่วย การคุมเหตุฉุกเฉิน หากเกิดเหตุเสี้ยววินาที การมีอำนาจตัดสินใจในพื้นที่ที่ไม่ต้องรอขั้นตอนยืดยาวเป็นเรื่องสำคัญ เงื่อนไขขั้นต่ำเชิงความมั่นคงก่อนคิดเปิดด่าน ถอนกำลังที่อ่อนไหวในจุดพิพาทให้ถอยคนละก้าว ตั้งกลไกแจ้งเตือนและสื่อสารฉุกเฉินระดับหน่วยหน้า หรือฮอตไลน์ระหว่างผู้บังคับหน่วย กำหนดแผนลายลักษณ์อักษรหากพบเหตุเสี่ยง เช่นวัตถุระเบิด การล้ำแดน หรือฝูงชนหลั่งไหล ตรวจและเคลียร์วัตถุระเบิดในรัศมีเขตใช้สอยด่านและเส้นทางหลัก โดยมีรายงานตรวจรับจากหน่วยเก็บกู้ ความสัมพันธ์ฝ่ายบริหารและฝ่ายทหาร ในเชิงหลักการ นโยบายเปิดด่านเป็นนโยบายสาธารณะของฝ่ายบริหาร ขณะที่การประเมินความปลอดภัยเป็นอำนาจหน้าที่ของฝ่ายทหารและฝ่ายความมั่นคง เมื่อสองมิตินี้มาบรรจบกัน สิ่งที่ต้องมีคือแผนร่วม นโยบายกำหนดทิศทาง แต่เปิดใช้ได้เมื่อเงื่อนไขความปลอดภัยครบ เพื่อหลีกเลี่ยงการกดดันหน้างานให้ต้องรับความเสี่ยงเกินจำเป็น มุมมองนักการเมือง เป้าหมายทางเศรษฐกิจ ความคาดหวังสาธารณะ โจทย์สร้างความเชื่อมั่น เหตุผลที่ผลักดันให้เปิดด่าน ฟื้นการค้าชายแดน การท่องเที่ยว การขนส่งโลจิสติกส์ แก้ปัญหารายได้ท้องถิ่น ร้านค้า โรงแรม ตลาดชายแดน ลดต้นทุนผู้ประกอบการจากเส้นทางอ้อม ข้อท้วงติงจากสังคม หากยังมีตัวแปรความเสี่ยงเช่นกำลังทหารที่ยังประชิด พื้นที่พิพาทยังไม่จบ การเร่งเปิดด่านอาจทำให้ประชาชนรู้สึกว่า เอาผลงานก่อนความปลอดภัย วาทกรรมปากท้องจริง แต่การเปิดแบบไม่มีมาตรการครบอาจชงปัญหาระยะยาวทั้งแรงงานผิดกฎหมาย อาชญากรรมข้ามชาติ และความขัดแย้งจุดเสี่ยง ทางออกเชิงนโยบายเพื่อความน่าเชื่อถือ ประกาศเงื่อนไขก่อนเปิดแบบชัดเจนเป็นข้อข้อ ใช้แผนเปิดทดลองพิไลออดด่าน ชั่วโมง ประเภทสินค้า จำนวนคนอย่างจำกัด พร้อมตัวชี้วัดหยุด ชะลอทันทีหากผิดเงื่อนไข จัดงบเสริมด่านหน้าตรวจคนเข้าเมือง ทหาร ตำรวจ แรงงาน สาธารณสุข ให้พร้อมจริงไม่ใช่แค่คำสั่งบนกระดาษ เหตุการณ์เสี่ยง ข่าวทุ่นระเบิด การเพิ่มกำลังกับผลต่อการตัดสินใจ ทุ่นระเบิดทำไมเป็นประเด็นใหญ่ ทุ่นระเบิดหรือวัตถุระเบิดคงค้าง UXO ทำให้การสัญจรและควบคุมพื้นที่เสี่ยงสูง แม้พบเพียงไม่กี่จุดก็เพียงพอที่จะหยุดการเปิดใช้พื้นที่สาธารณะจนกว่าจะเคลียร์ 100% ขั้นตอนมาตรฐานที่ควรเกิดขึ้น ปิดพื้นที่ ทำแนวกันชน ติดป้ายเตือนหลายภาษา แจ้งหน่วยเก็บกู้ ทำสำรวจเชิงระบบกริด บันทึกจุดพิกัด เคลียร์ ตรวจยืนยัน ส่งมอบพื้นที่พร้อมเอกสารกำกับ ข่าวถอนอาวุธหนัก เพิ่มกำลังคน แม้ภาพที่เห็นคือลดความรุนแรงของอาวุธ แต่หากเพิ่มกำลังคนในพื้นที่อ่อนไหว ก็ยังถือเป็นสัญญาณตึงเครียด ในเชิงจิตวิทยาความมั่นคง Force Posture การเปิดด่านท่ามกลาง posture ที่ยังแข็ง อาจสร้างความหวาดระแวงและเสี่ยงต่อความขัดแย้งเฉียบพลัน เสียงจากนักข่าวสายทหาร ประเด็นถอนกำลังก่อนคือ CBM มาตรการสร้างความไว้วางใจ สาระสำคัญของความเห็นสื่อ สายความมั่นคงที่ว่า หากอีกฝ่ายไม่ถอนกำลังก็ไม่ควรพูดเรื่องเปิดด่าน แปลเป็นภาษานโยบายได้ว่าต้องมี CBM Confidence Building Measure ให้เห็นเป็นรูปธรรมก่อน เช่นการถอยกำลังในรัศมีที่ตกลงร่วมกัน ตั้งจุดสังเกตการร่วมและฮอตไลน์ผู้บังคับหน่วย กำหนด ROE มาตรการเข้ม ผ่อนในกรณีเหตุเฉียบพลัน เมื่อ CBM ชัด ความไว้ใจก็สูงขึ้น โอกาสเปิดด่านก็เสี่ยงต่ำลงอย่างจับต้องได้ ฝั่งกัมพูชา ข่าวลือ การปั่นกระแส ผลต่อการเคลื่อนย้ายแรงงาน กลไกข่าวลือและแรงจูงใจ คอนเทนต์เรียกยอดวิว ยอดแชร์ในโซเชียล นายหน้าหางาน เครือข่ายนำพาข้ามแดนที่ได้ประโยชน์ ความต้องการงานในไทยที่มีค่าจ้างสูงกว่า ผลกระทบเชิงปฏิบัติ เมื่อมีข่าวว่าไทยกำลังเปิดด่าน ฝั่งโน้นจึงเกิดการเตรียมตัวเดินทาง ทั้งที่หลายคนยังไม่มีงานรองรับ หรือเอกสารไม่ครบ นำไปสู่ความเสี่ยงแรงงานผิดกฎหมาย การค้ามนุษย์ และภาระงานของด่านหน้าไทย มาตรการรับมือที่ควรทำทันที สื่อสารเชิงรุกสองภาษาผ่านช่องทางทางการของรัฐ นายจ้าง สถานทูต กงสุลว่ายังไม่เปิด เปิดเฉพาะเงื่อนไข ต้องทำ MOU ใบอนุญาต กดดันจัดการเครือข่ายนายหน้าทั้งฝั่งไทยและข้ามแดน ทำระบบนัดหมายดิจิทัลสำหรับแรงงานถูกกฎหมาย Slot Booking ลดการรวมกลุ่มแออัดหน้าด่าน พื้นที่โบราณสถาน เขตแดนพิพาท ทำไมเปิดด่านจึงผูกกับข้อเท็จจริงหน้างาน แนวชายแดนไทยกัมพูชาผ่านเทือกเขาพนมดงรัก มีแหล่งโบราณสถานกระจายตัวหลายนัยสำคัญ เช่นบริเวณที่สังคมไทยพูดถึงอย่างปราสาทตาควาย รวมถึงพื้นที่ที่ไทยดูแลอย่างภูมะเขือ ตาหมื่นทม ซึ่งสะท้อนความละเอียดอ่อนของเส้นสันปันน้ำ แนวเขตทางประวัติศาสตร์ การจะเปิดด่านต้องตอบคำถามให้ได้ว่า เส้นเขต ทางสัญจร จุดตรวจ รั้ว ฐานปฏิบัติการจัดวางอย่างไรไม่ให้ซ้อนทับ ตีความได้หลายแบบ มีกลไกหยุดผ่อน ขอพบหน้างานเมื่อเกิดข้อพิพาทย่อยทันที เขตโบราณสถาน เขตอนุรักษ์ได้รับการคุ้มครอง และไม่ถูกใช้เป็นพื้นที่ต่อรองทางการเมือง กระแสสังคมไทย เหตุผลหลักของฝ่ายยังไม่เห็นด้วยตอนนี้ ความปลอดภัยมาก่อน ทุ่นระเบิด กำลังทหาร พื้นที่พิพาทยังไม่จบ ความไม่แน่ชัดของระบบแรงงาน เกรงแรงงานไหลทะลัก นายหน้าค้ามนุษย์ ความพร้อมด่านหน้า บุคลากร งบประมาณ อุปกรณ์ เทคโนโลยีด่านเข้าเมือง บทเรียนในอดีต เมื่อเปิดโดยไม่มีเงื่อนไขครบ ปัญหาที่ตามมามักแพงและแก้ยาก ภาพลักษณ์นโยบาย เกรงว่าจะเป็นผลงานทางการเมืองมากกว่าผลประโยชน์สาธารณะ 3. ฉากทัศน์นโยบายทางเลือกเชิงระบบ ฉากทัศน์ A คงสถานะปิด เร่งเจรจาเคลียร์ความเสี่ยงระยะสั้น 30-90 วัน ทำ CBM เคลียร์วัตถุระเบิด ตกลงแนวปฏิบัติร่วมสื่อสาร2ภาษา ข้อดี ลดความเสี่ยงทันที สร้างฐานความเชื่อมั่นก่อน ข้อเสีย รายได้ชายแดนยังชะลอ ต้องตั้งงบเยียวยาท้องถิ่นเฉพาะหน้า ฉากทัศน์ B เปิดอย่างจำกัดแบบไพลอต จำกัดชั่วโมง ประเภทคนสินค้า จุดผ่านแดน เปิดเฉพาะขนส่งสินค้าหรือแรงงาน MOU ที่มีนายจ้างชัดเจนด้วยระบบจองคิว ใช้กล้อง AI บันทึก สแกนเอกสารล่วงหน้าเพื่อลดความแออัด ข้อดี เก็บข้อมูลจริงโดยคุมความเสี่ยงได้ ข้อเสีย ต้องมีระบบหน้างานพร้อมจริงและกลไกเบรกฉุกเฉิน ฉากทัศน์ C เปิดเต็มรูปแบบหลังครบเงื่อนไข หลังถอนกำลัง เคลียร์วัตถุระเบิด ข้อตกลงหน้างาน ระบบแรงงานพร้อม ข้อดี กระตุ้นเศรษฐกิจเต็มเพดาน ข้อเสีย ใช้เวลาเตรียมนาน ต้องคุมความเสี่ยงต่อเนื่อง 12 เงื่อนไขก่อนเปิด ฉบับจับต้องได้ใช้ประกาศเป็นนโยบายสาธารณะ 1. ถอนกำลังลด posture ในรัศมีตกลงร่วม พร้อมบันทึกผลและทบทวนทุก 14 วัน 2. เคลียร์วัตถุระเบิด UXO ในพื้นที่ด่าน ทางเชื่อม ลานรวมตัว พร้อมรายงานตรวจรับสหวิชาชีพ 3. ตั้งฮอตไลน์หน่วยหน้าศูนย์ร่วม สำหรับเหตุฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 7 วัน พร้อมบันทึกสายทุกครั้ง 4. กำหนดพื้นที่กันชนผ่อนปรนและ SOP การพบปะหน้างานแบบป้องกันการปะทะ 5. ระบบแรงงานถูกกฎหมาย MOU จองคิวดิจิทัล ตรวจเอกสารล่วงหน้า ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ 6. สกัดนายหน้าค้ามนุษย์ ชุดเฉพาะกิจ แจ้งเบาะแส ดำเนินคดีข้ามแดนผ่านกลไกความร่วมมือ 7. ขีดความสามารถด่านหน้า เพิ่มคน งบ อุปกรณ์ ช่องตรวจ กล้อง เซิร์ฟเวอร์ สำรองไฟ อินเทอร์เน็ต2เส้นทาง 8. สุขภาพโรคติดต่อ จุดคัดกรอง ระบบส่งต่อ เวชภัณฑ์สำรอง คู่มือสองภาษา 9. ขนส่งโลจิสติก เลนรถบรรทุกแยก ลานพักคอย ห้องน้ำ น้ำดื่ม ป้ายแนะนำหลายภาษา 10. ดิจิทัลเอกสาร ERA1 eDeparture eManifest Biometric ตรวจย้อนหลังได้ 11. ช่องทางร้องเรียนข้อมูลสาธารณะสองภาษา เว็บไซต์ Line Facebook โทรศัพท์ พร้อม SLA การตอบกลับ 12. กลไกหยุดถอยปิดชั่วคราว เกณฑ์ชัดเจนว่าเมื่อไรต้องเบรกและใครมีอำนาจสั่ง พร้อมสื่อสารทันที สรุปท้าย หลักคิดเดียวกันที่ทุกฝ่ายพอยอมรับร่วมกันได้ ความปลอดภัยนำหน้า UXO กำลังพื้นที่พิพาทต้องเก็บงานให้เรียบและตรวจรับจริง กติกาชัดทำจริง 12 เงื่อนไขก่อนเปิดต้องประกาศปฏิบัติตรวจสอบได้ เริ่มแบบจำกัดประเมินรายสัปดาห์ ไพลอตที่หยุดได้ทันทีหากตัวชี้วัดเกินเพดานเสี่ยง สื่อสารสองภาษาตัดไฟข่าวลือ บอกสถานะจริงทุกสัปดาห์ลดการหลั่งไหลที่ไม่มีงานรองรับ ให้พื้นที่มีเสียง ฟังท้องถิ่น ผู้ประกอบการแรงงานด่านหน้าเพื่อปรับกติกาให้เข้ากับความจริง